หมีป่าคืออะไรนะ พุมบ้าปะ
พุมบ้า
โอ้ ไหนสิงโตพูมบ้า
ขี่ซาเล้งยามเย็นนะครับ ป่านนี้เขากลับหน้ากล้องตรงไหนละแก้ว กลับมาได้ตัวเนาะ
เพราะว่า
วันนี้ยามเย็นนะครับ ขี่ซาเล้ง โอ้โห ขับขี่ คือปักม่อนครับ อันวันนี้จะไปเที่ยวอะไรไปไหนไม่น่าเนี่ย เอาพ้อยว่าอย่างลูกพ้อย <laughs> ขับซาเล้งครับ ยามเย็น ทางไปนาก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ ว่าทำหวาดเสียวแต่บอล คนขับขี่นะครับ ขี่ยังไม่ระมัดระวัง จะเกิดอุบัติเหตุ อากาศดีๆครับ ยามเย็น
ไฟมันโคตรสวยเลยอะ
ชมไร่อ้อย ด้านหลังเป็นเทือกเขา ไป ไป กดปิดเนี่ย กดปิด ยามเย็น ที่ไร่อ้อย ดูหน้าคนขับครับ มองทางเนี้ยขับรถอ่ะ นี่ผู้โดยสารทรงเกียรติครับ เราจะผ่านเถียงนา ดูทางครับ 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 จะมีทางดีทางไม่ดี เออ ขากลับมาไลฟ์สดนะ <laughs> ตะวันยามเย็น ตะวันคล้อยบ่าย บ้านน้อยปลายนานะครับ